สุขอย่างฝรั่ง ท่านอาจารย์รัญจวนคิดไงครับ
ก่อนที่จะถึงสุขอย่างฝรั่งนะคะ ขออนุญาตประทานคำที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดว่ากลบทุกข์มาพูดต่อสักนิดหนึ่งนะคะว่าเดี๋ยวนี้นะคะชีวิตของเราแล้วก็ไม่จะไม่ใช่เฉพาะคนไทย
ครับ
ทั่วไปหมดเนี่ยค่ะ เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยการกลบทุกข์ใช่หรือเปล่า อยากจะขอเสนอให้ทุกๆท่านได้ลองได้ลองช่วยกันคิด เรากลบความทุกข์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในใจ ด้วยการกินด้วยการเที่ยว ด้วยการซื้อ ด้วยกามารมณ์ แล้วก็ด้วยสารพัดล่ะค่ะ แล้วก็พอเรากลบไปชั่วครั้ง แล้วเสร็จแล้วมันก็กลับระเบิดขึ้นมาอีก แล้วเราก็หันไปกลบอีก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้แก้ปัญหาให้หมดอย่างจริงใจ ก็อยากจะขอให้ลองคิดอันนี้ว่าเราเสียเวลาเปล่าหรือเปล่า เราจะมีวิธีที่จะแทนที่จะกลบทุกข์เนี่ยแก้ทุกข์ให้มันสิ้นปัญหาจะดีไหมนะคะ
ครับ
ทีนี้การอยู่อย่างฝรั่งเนี่ย ก็อยากจะ ต้องอธิบายซะก่อนว่าอย่างฝรั่งเนี่ยคืออะไรที่เรียกว่าอย่างฝรั่ง ถ้าการอยู่อย่างฝรั่งนั่นนะคือหมายความถึงว่าการมีความเป็นอยู่ดีกินดี แล้วก็มีความรู้ดีมีอะไรต่ออะไรที่เจริญในทางเทคโนโลยี นั่นหรือคือการอยู่อย่างฝรั่ง แล้วเราก็เรียกว่านั่นหรือคือความเจริญแล้วที่เป็นความสุข อันนี้ขอฝากคำถามนะคะ
ครับ
เรื่องฝรั่ง ที่เราพูดว่ามีความสุขแบบฝรั่งเนี่ย เป็นการพูดด้วยการมองฝรั่งแง่มุมเดียว เรียกว่ามองแบบเสวยผล ไม่ได้มองว่าในชีวิตที่ฝรั่งเขามีความเป็นอยู่อย่างนั้นนะเขาทำอะไรบ้างเขาดำเนินชีวิตอย่างไร ความจริงที่ฝรั่งเขาจะอยู่ได้อย่างนั้นน่ะอีกด้านหนึ่งของชีวิตเนี่ยวุ่นวาย เร่งรัดนะอยู่ในระบบแข่งขันการหาทรัพย์สินเงินทองหาผลประโยชน์ ชีวิตเขาเร่าร้อนพอสมควรทีเดียวอีกด้านหนึ่งของฝรั่งเราไม่มอง ทีนี้การที่จะได้เสวยผลมันต้องทำเหตุ เราต้องดูว่าเสร็จแล้วเราจะเสวยผลแบบนี้ผลที่สุดเราต้องทำเหตุแล้วเราก็จะต้องมีชีวิตแบบฝรั่งที่อีกด้านหนึ่งคือด้านการกระทำต่างๆเช่นมีความเร่าร้อนกระวนกระวายในการดำเนินชีวิตเวลาไม่พอเวลาไม่มีเดือดร้อนวุ่นวายอันนี้เป็นปัญหามากของฝรั่งทำไมเราบอกว่าสังคมฝรั่งมีปัญหาจิตใจเรื่องความเครียดเป็นต้นมาก เราดูแค่เป็นอยู่เรานึกว่าเขาไม่เครียดหรือไงที่จริงนะฝรั่งที่อยู่ห้องแอร์นั้นน่ะจิตใจเครียดเต็มที
อืมก็หมายความว่าสุขเนี่ยมันอยู่ที่ใจหรืออยู่ที่จิตใช่ไหมครับ
เรื่อง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมทำสมาธิ
เรื่องพอ
ผมก็มีความสุขแล้วผมก็นั่งสมาธิไปเรื่อยๆตกลงนั่นอันนั้นคือความสุขหรือเปล่าครับ
อันนั้นก็อีกด้านหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าคงจะเป็นก็เป็นอีกเพียงด้านหนึ่งเท่านั้นแหละ คือ ท่านก็ให้ไปแล้วพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ปฏิเสธความจริงสักด้านเดียว ความสุขทางกายท่านก็บอกก็มีเรียกว่าความสุขทางกาย ความสุขทางใจก็มีท่านก็เรียกความสุขทางใจ ถ้าให้ดีมันก็มีทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นเป็นฤาษีก็มีความสุขสิครับเพราะฤาษีก็เข้าสมาธินั่งญาณ อย่างนี้ถูกต้องป่ะครับ
พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเห็นด้วย จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าก็เคยทรงไปทดลองอยู่อย่างฤาษีมาแล้ว ก็ท่านเรียกว่าเป็นความเอียงสุดไปอีกด้านหนึ่ง นะเพราะว่ามันจะมีปัญหาด้านอื่นต่อไป ก็คือว่า เกิดความติดหลงมัวเมาในความสุขนะแม้แต่ความสุขทางจิตก็เสพติดเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นสุขแบบสมาธิเนี่ยก็เป็นสุขอย่างเย็นไม่ใช่หรือครับไม่ได้เล่าร้อนไม่ได้สุขกอไก่แต่ว่าสุขอย่างเย็น แล้วท่านอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยสุดโต่งท่านั้นที่เย็น
คือในในความเย็นนั่นนะคะมันมีความอยากอยู่ด้วยนี่ค่ะคือในขณะที่นั่งสมาธิเนี่ยก็เย็นแต่ในขณะนั้นเนี่ยอยากจะนั่งสมาธิเรื่อยความอยากคือตัณหาเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นพอ ไม่ได้ทำสมาธิอย่างที่ต้องการก็เกิดความดิ้นรนกระวนกระวายเพราะฉะนั้นสุขใดก็ตามที่ต้องการให้ได้อย่างใจแม้แต่การทำสมาธิที่อยากจะนั่งให้ได้อย่างใจตลอดเวลาให้สุขสงบตลอดเวลาก็เรียกว่าเป็นความสุขที่เกิดจากการจะเอาอย่างใจมันก็ยังสุขร้อนอยู่นั่นเองเพราะมันมีความอยากอยู่เบื้องหลัง
ท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นผม
เนี่ย
ถ้าเราคิดถึงเรื่องสุขทางจิตมีหลายคนบอกว่า คนเมา
เริ่ม
ไม่ต้องคิดอะไรก็มีความสุขทางจิตคนบ้าไม่ต้องคิดอะไรเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับเขาคงมีความสุขทางจิตเนี่ย
เริ่ม เริ่ม
อันนี้เป็นความจริงหรือเปล่าครับ
ก็เป็นความสุขแบบเพลินๆท่านเรียกว่าเป็นความหลง ไอ้ความหลงนี่ไม่ดีแน่ มันไม่สว่าง มันไม่โปร่งไม่โล่ง มันไม่เป็นไปด้วยกับความรู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายความสุขที่แท้นั้นมันจะต้องมีพร้อมกับอิสรภาพ และความสว่างความเบิกบาน ดังนั้นความสุขแบบที่หลงจะเป็นกล่อมก็ตามหรือเป็นความไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้นเนี่ยมันมีความหลงแทรกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แม้แต่ไปทำสมาธิอย่างที่ว่าเพลินในสมาธิจิตก็ดิ่งอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นอกจากหลงติดแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเกียจคร้านอันนี้ทางพระท่านเตือนนะแต่บอกสมาธิมีข้อดีอย่างนี้อย่างนี้นะทำให้จิตมีพลัง ทำให้จิตใส เกื้อกูลแก่การใช้ปัญญามองเห็นอะไรชัดเจนแล้วก็ทำให้มีความสงบสุขแต่มีโทษโทษอะไรข้อเสียของสมาธิคือทำให้เกียจคร้านได้ เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติท่านจึงให้มีการใช้วิธีแห่งดุลยภาพ ท่านเรียกว่าปรับอินทรีย์ให้สม่ำเสมอนะถ้าหากว่าสมาธิมันมากไปแล้วจะต้องเอาตัววิริยะความเพียรมาช่วย มาแก้มาปรับแล้วจะเกิดความพอดีขึ้น อันนี้อาตมาว่า มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแห่งหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องความสุขนี่นั่นแหละมอ ซึ่งน่าจะเอามาใช้กันนะพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้บอกว่าการปฏิบัติต่อเรื่องสุขทุกข์เนี่ยหนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์นะ สองไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบทำ สามแม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่ติดหลง และก็ข้อที่สี่นี่เป็นคำบรรยายทั่วไปก็คือว่า ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไป
อืม
นี่เลยพร
ครับ
ถ้าอยากปฏิบัติตามหลักการนี้แหละอาตมาว่าเราจะ ทำตัวดำเนินชีวิตในเรื่องสุขทุกข์ได้ถูกต้อง
ฉุกคิดขึ้นได้นิดหนึ่ง มีคนก็เชื่อว่า ทุกข์ก็อยู่ที่ใจสุขก็อยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นเวลาบางคนทำอะไรผิดเช่นไปฆ่าคนอื่นเขาตายก็ทำบุญให้เขาซะ
เริ่ม เริ่มพอ
กรวดน้ำ
ฮะ
อุทิศส่วนกุศลให้เขาใจเราสบายเราก็ลืมไม่ต้องคิดถึงว่าเราได้ทำผิดมาแล้วในอดีต
เริ่ม
ตั้งต้นจากปัจจุบันไปก็แล้วกันไปอันว่าแปลว่าจิตใจก็สบายก็มีความสุข
เริ่ม เริ่ม
ท่านเจ้าคุณอาจารย์จะจะว่าไงครับตรงนี้
เขาไม่รู้ตัวหรอกว่ามันมีอะไรแฝงอยู่ เพราะว่าความหลงกล่อมตัวเองด้วยการเข้าใจอย่างนั้นนะเอาความเชื่อเนี่ยว่าเราได้ทำบุญให้เขาแล้วนะเราสบายใจเราก็เอาความเชื่อนี้มากล่อมใจไว้ ใต้ความกล่อมนั้นมันก็มีไอ้ตัวที่ฝังลึกอยู่ว่าตัวได้ทำความผิดอันนี้มันไม่ได้หายไปไหน ดังนั้นเราไม่ได้แก้ที่สาเหตุเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเขาทำใจได้จริงๆนะครับ
ทำใจได้มันก็กลายเป็นว่าจิตของเขาเนี่ยมันสูญเสียความละเอียดอ่อนบางอย่างไป การที่จะมองอะไรต่ออะไรให้ละเอียดนี่มันถูกเจ้าตัวนี้มากล่อมไว้หรือขัดไว้ขวางไว้เป็นความเชื่อที่มาไว้คล้ายๆในแง่หนึ่งเหมือนกับมาหลอกตัวเองไว้ด้วยก็ช่วยให้ตัวเองสบายไปเหมือนกันแต่ว่าพร้อมกันนั้นความละเอียดของสติปัญญาจะลดลงไป
ครับ
โดยไม่รู้ตัว
ถ้าอย่างนั้นผมชักอยากจะรู้แล้วครับ
เริ่มพอ
สุขทางกายสุขที่ผมประสาททั้งหลายผมสัมผัสเนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่มันก็เป็นสุขอะแต่ว่ามันยังไม่พอพื้นฐานมาก
เริ่มพอ เริ่มพอ เริ่มพอ
ไปจิตท่านอาจารย์ก็ดึงไว้ว่าถ้าสุขแต่จิตอย่างเดียวมันก็ติดมันก็หลงมันก็ไม่ไหว
เริ่มพอ เริ่มพอ
ถ้าอย่างนั้นอะไรคือสุขครับ
คือเรามามองถึงการพัฒนามนุษย์ก่อน
ครับ
ทางพุทธศาสนานี้ถือว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกฝนพัฒนา แล้วเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นไป แล้วสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวมนุษย์มันก็พัฒนาไปหมดแหละเมื่อเราพัฒนาคนทั้งคน ความสุขนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปด้วย นะ ความสุขพัฒนาขึ้นไปก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของด้านจิตใจ เราพัฒนาคนเราก็ต้องพัฒนาไปพร้อมกันทั้งสามส่วนท่านแยกไว้ง่ายๆโดยสรุป หนึ่งด้านพฤติกรรมสองด้านจิตใจสามปัญญา อันนี้เราจะเห็นว่าเวลาเราพูดถึงความสุขเราก็มาพูดด้านกายบ้างนะเช่นเสพวัตถุ นะเราก็มุ่งไปด้านพฤติกรรมในการแสวงหาได้สิ่งนั้นมาสองก็เรื่องจิตใจ นะว่ามีความสุขในสมาธิเป็นต้นแต่เราจะมองข้ามองค์ประกอบอีกด้านหนึ่งคือปัญญา ปัญญาที่สว่างที่มีความรู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายรู้เท่าทันมัน อะไรต่างๆที่เราปฏิบัติเราเข้าไปเกี่ยวข้องแม้แต่ความสุขที่เราเสพเราเสพอย่างไม่รู้เท่าทันนี่เกิดพิษได้ นั้นถ้าเรามีปัญญารู้เท่าทันเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นั้นความสุขต่างๆนี้จะต้องมีการปรับอยู่เสมอด้วยปัญญาแล้วเราจะพัฒนาคุณภาพของความสุขด้วย ความสุขจะเปลี่ยนไปอย่างเมื่อกี้นี้อาจารย์บอกว่า หลายคนพูดว่าความสุขอยู่ที่ใจ แต่บางคนอาจจะพูดว่าความสุขอยู่ที่ความพอใจใช่ไหมเลย
ครับ
ถ้าพอใจก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราพอใจกับการเสพวัตถุเราได้วัตถุมาเราเสพเราก็พอใจนะก็เป็นความสุขคนที่ปฏิบัติทางจิตเขาก็พอใจอย่างนั้นแต่ว่าอะไรที่ทำให้เกิดความพอใจความพอใจคือการได้สนองความต้องการใช่ไหม ตกลงว่าไปไปมามาความสุขนี้เกิดจากการได้สนองความต้องการ
ครับ
เราต้องการเสพวัตถุเราได้สนองความต้องการนั้นเราก็มีความสุข
อืม
นะเราเกิดมีความต้องการอย่างอื่นเราได้ทำตามนั้นเราก็มีความสุขอาตมาจะยกตัวอย่างอย่างนะคือเมื่อกี้นี้เราต้องการเสพวัตถุเราได้วัตถุมาเราก็มีความสุข อันนี้เราอาตมาเคยพูดแล้วว่าเป็นความสุขจากการได้การเอา สำหรับคนเหล่านี้นั้น การสูญเสียวัตถุนั้นคือความทุกข์
ครับ
เพราะมันตรงกันข้าม
ครับ
ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า ความต้องการของคนนี้เปลี่ยนได้พัฒนาพัฒนาไม่ใช่หมายความว่าเพิ่มปริมาณนะพัฒนาแปลว่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพก็หมายความเราสามารถเปลี่ยนความต้องการของมนุษย์ได้ เมื่อพัฒนาความต้องการไปแต่ก่อนนี้เราต้องการได้ เรา คือต้องการความสุขสำหรับตน เราได้สนองเราก็มีความสุข ทีนี้มันอาจจะมีจิตใจที่เปลี่ยนไปโดยที่ว่าดูจากการพัฒนาในชีวิตธรรมดาอย่างคนเป็นพ่อเป็นแม่ พอเป็นพ่อเป็นแม่นี่มันจะมีความต้องการอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น คือความต้องการต่อลูก ต้องการต่อลูกอย่างไรต้องการให้ลูกเป็นสุข แต่ก่อนนี้อาจจะไม่มีหรือหายากมองไม่ค่อยพบพอเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเห็นเลยต้องการให้ลูกมีความสุขพอต้องการให้ลูกมีความสุขก็สนองความต้องการนั้น ด้วยการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ลูกมีความสุข โดยมากแล้วคนทั่วไปต้องการวัตถุก่อนเด็กก็ต้องการวัตถุ เมื่อเด็กต้องการวัตถุ แล้วเขาจะมีความสุข เราก็ให้เขา
ครับ
พอเราให้พ่อแม่ให้แก่ลูก ก็ ทำให้ลูกมีความสุขใช่ไหม ลูกมีความสุขนั่นคือความต้องการของพ่อแม่พอลูกมีความสุข พ่อแม่ก็เลยพลอยสุขด้วยเพราะได้สนองความต้องการอะไรคือการสนองความต้องการตัวปัจจัยที่สนองความต้องการคือการให้ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อความต้องการเปลี่ยนไปพฤติกรรมเปลี่ยนด้วยความสุขก็เปลี่ยนด้วย เพราะนั้นการให้กลายเป็นความสุข เดิมนั้นการให้คือการเสียต้องได้จึงจะสุขพอเปลี่ยนคุณภาพความต้องการ จิตใจเปลี่ยนไป ก็มีความสุขชนิดใหม่
ความสุขเนี่ยมันต้องสัมพันธ์ระหว่างกระแสความอยาก
เรื่อพร
กับกระแสความจริงตามธรรมชาติ
เรื่อพร
หมายความว่าไงครับ
กระแสของเราคือกระแสความอยากบอกขอให้สิ่งนี้อยู่กับเราตลอดไป
ครับ
ทีนี้กระแสของธรรมหรือกระแสกฎธรรมชาติเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็คือว่า มันไม่เที่ยงมันก็แตกดับมันสลายของนั้นก็เกิดการสิ้นสุดลงไปกระแสของเราคือกระแสความอยากก็ถูกฝืนถูกขัด เราก็ทุกข์ทันที